ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็อยู่กับงาน Gunpla นะครับผมหรือจะเป็นเจ้า RX-78F00/E นะครับ Gundam EX001 นะครับผม Glass Feather Unit นั่นเองนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว Limited นะครับผมในส่วนของตัวงาน Expo นะครับผม The Next Pavilion ที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ นี่ที่โอซาก้านะครับผม ตัวนี้ก็หิ้วมาในราคาพันกว่าๆนะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีความพิเศษโดยจะมีในส่วนของตัวแพ็คหลังพิเศษมาให้นะครับผมซึ่งจะเป็นเจ้าGlass Feather Unit นั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมนี่แล้วก็จะมีเกราะเสริมนะครับผมในบางส่วนพร้อมกับในส่วนของตัวอาวุธปืนมาให้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม นี่นะฮะที่อยู่ในแผงก็คือจะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผมทั้ง2แบบเลยนะครับเป็นแบบฟลอยด์แล้วก็จะเป็นแบบในส่วนของตัว Realistic Decal นั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นส่วนนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว part เนี่ยคล้ายๆกับในส่วนของตัวเจ้า Gundam นะครับผมของฟุกุโอกะนั่นเองนะครับผมที่มีออกมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นในส่วนของตัวแผงพิเศษนะครับผมเป็นในส่วนของตัวแพ็คหลังของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งนี้ก็คือสามารถส่องเล่นกับในส่วนของตัว UV light ได้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีในส่วนตัวลวดลายครับผมค่อนข้างสวยเลยทีเดียวตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือเป็นในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนนะครับผมของเจ้า Gundam F00 นั่นเองนะครับนี่นะฮะ โอเคนี่นะครับผมบางชิ้นส่วนก็หลุดออกมานะครับผมจากแผงนะฮะตรงนี้ก็ดูดีๆหน่อยละกันนะครับ โอเค นี่นะครับผมพวกชิ้นส่วนต่างๆนะครับของตามตัวประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกโครงนี่อาจจะมีการหลุดจากแผงให้ก็เช็คกันให้ดีก่อนแกะนะครับผม โอเค ชิ้นส่วนก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ขอยังไม่แกะออกจากห่อนะครับผม เพราะว่าในส่วนของตัวพวกชิ้นส่วนนี้เดี๋ยวอาจจะลองดูก่อนว่าครบไหมนะครับผม โอเค ลวดลายก็ทำมาดีนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ บางชิ้นนะครับผม มีหลุดออกมานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวใบโปรชัวโฆษณานะครับผม นี่ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือการประกอบนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นของเวอร์ชั่นของเจ้า Glass Feather Unit นั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ พวกกิมมิคในส่วนของตัวการติดสติกเกอร์นะครับผม ก็มีให้มาด้วยเช่นกันนะครับ นี่ น่าจะเป็นในส่วนของตัวเจ้า Realistic Decal นั่นเอง นี่นะฮะ ในส่วนของตัวใบประกอบแล้วผมก็มีอธิบายมาอย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็บางหน้าก็พิมพ์เป็นสีมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมในส่วนของตัวชิ้นส่วนนะครับผมเท่าที่เห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว high grade นะครับผม1:144 นั่นเองนะครับ โอเค คู่มือในการประกอบก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะชิ้นส่วนไม่ได้แกะจากห่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอตัวประกอบก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับผม โอเคผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยผมสำหรับเจ้า RX-78-2 F00E นะครับนี่ อันนี้จะมีการทำสีเมทัลลิกเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นร่างที่ใส่เกราะเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเวลาประกอบเขาจะมีให้เลือก2แบบนะครับผมว่าจะเป็นแบบฟุกุโอกะแบบเดิมนะครับผมหรือจะเป็นแบบเวอร์ชั่นของพาวิเลียนนะฮะ นี่แล้วก็มีบางส่วนนะครับผมที่ทำเป็นสีเงินนะครับผม อันนี้ก็ตัดเส้นเรียบร้อยนะครับตัวนี้ค่อนข้างครบเลย ซึ่งในส่วนของตัวภาพโปรโมทนะครับผมบางชิ้นส่วนก็จะมีการทำสีเทาเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำสีไม่ได้บางพ่นเพิ่มนะครับผม แค่ติดสติกเกอร์แล้วก็ทำสีในส่วนของตัวแผงส่วนใหญ่ไปนะครับตรงนี้ นี่นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว part นะครับผมที่เป็นชิ้นส่วนดั้งเดิมมาให้ด้วยเช่นกันนะครับนี่นะฮะ จะเป็นในส่วนตัวเกาะไหล่แบบดั้งเดิมนะครับผมนี่ อันนี้ใช้การเปลี่ยนชิ้นส่วนเอานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว part มือนะครับผมก็จะมีมาให้เปลี่ยนนะครับผมมันจะเป็นมือแบบกลางแบบมือนะครับนี่ อันนี้สองข้างนะครับผมก็จะเป็นมือชูและมือกำนะครับนี่นะฮะ ไว้โพสท่าหน้ากล่องได้นะครับผม และนี่จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธใหม่นะครับผมนี่เป็นคล้ายๆกับปืนพกนะครับผมพร้อมกับติด นี่นะฮะในส่วนของตัวปลายกระบอกปืนเป็นคล้ายๆแบบเป็นพัดแบบนี้ได้นะครับผมนี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับผมเพิ่งเจอในอาวุธชิ้นนี้นะครับ ต่อไปผมนี่ในส่วนตัว Beam Rifle นะครับผมก็มาตรฐานของเจ้า RX-78-2 เลยนะครับนี่ Beam Rifle นะครับ อันนี้ติดมือไว้เลยนะครับผมเป็นมือที่ใช้ถือปืนกระบอกนี้นะครับ ต่อไปในส่วนตัวโล่นะครับผมนี่อันนี้สีทำสีมาค่อนข้างโอเคและสวยเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ นี่นะฮะมีด้ามจับนะครับผมพร้อมกับตัวที่ติดกับแขนนะครับ ต่อไปก็ถึงไฮไลท์ของเรานะครับผมเป็นในส่วนของตัวเจ้า Glass Feather Unit นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวส่วนตัว part นี้นะครับผมก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวการประกอบเนี่ยก็สามารถประกอบเข้ากับแพ็คหลังได้เลย แต่ในครับผมในส่วนของตัว Gundam ตัวนี้นะครับผมเวลาติดแพ็คหลังเนี่ยอาจจะน้ำหนักค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับผมอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัว ที่เป็นแท่งด้านล่างคอยช่วยยันนะครับผม นี่นะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนตัวกลไกนะครับผมการใช้มือจับนะครับผมตรงแพ็คหลังได้นะครับนี่ เอาจับดาบจับอาวุธช่วยต่อสู้ได้นะครับผมนี่ด้านหลังแบบนี้นะฮะเป็นตัวจับแบบนี้นะครับนี่ เวลาใช้เราก็พับเก็บได้นะครับผม นี่นะฮะจุดขยับก็จะมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของตัว มือคีบด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมเวลาจะพับเก็บก็สามารถพับเก็บได้โดยดูจากต้นแบบอีกด้านหนึ่งได้นะครับนี่ ซึ่งในส่วนตัวจุดขยับนะครับผมตรงแขนด้านแพ็คหลังเนี่ยจะมีจุดขยับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผมทำให้ขยับเลื่อนมาด้านหน้าหรือด้านหลังได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองประกบเข้ากับในส่วนของตัว Gunpla นะครับผมเจ้า RX-78-2 นะครับ นี่จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวด้านล่างนะครับผมนี่ตรงนี้มันจะค้ำไม่ถึงนะครับผม ก็อาจจะต้องปรับองศาในส่วนของตัวขานะครับผมให้ balance พอดีเอานะครับตรงนี้ ยังไงน้ำหนักในส่วนตัวแพ็คหลังตัวนี้มันเยอะจริงๆนะผมต้องใช้ตัวช่วยค้ำยันไว้นะครับ โอเค action ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็ลองมาติดตั้งในส่วนของตัว base กันดูนะครับผมสำหรับนี้ผมเราก็มีในส่วนของตัว base 8นะครับผมของGunpla นะครับ นี่ ซึ่งเวลาจะติดตั้งนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเห็นว่าเป็นร่องอยู่อย่างนี้นะครับผมเราก็นำในส่วนตัวผ้าใสนะครับที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมเสียบเข้าไปนะครับ แนะนำให้ดูคู่มือประกอบไปได้นะผมเพราะจะได้หันด้านให้ถูกในการประกบนะครับ นี่นะฮะติดกับตัวแพ็คหลังนะครับผม แล้วก็นำส่วนตัวแพ็คหลังนะครับผมเข้าไปติดกับฐานเอานะครับ นี่ เอาจริงถึงไม่มีแพ็คหลังตรงนี้นะครับผมด้านใต้ของเจ้า RX-78-2 เนี่ยก็จะมีรูให้เสียบในส่วนของตัว Action Base อยู่แล้วนะครับ โอเคนี่นะครับผม ต่อไปก็จัดองศาในส่วนของตัวปีกแพ็คหลังเอาไว้ดีๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมเวลาจัดท่าเนี่ยก็ให้หาในส่วนของตัว base มาตั้งน่าจะดีกว่านะครับนี่ ก็คือสามารถโพสท่าสวยๆตอนกลางปีกได้เลยนะครับผมไม่ต้องกังวลตอนยืน แล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธปืนสั้นตัวนี้ผมก็สามารถใส่ในส่วนของตัวมือกำแบบที่มีช่องใส่อาวุธได้นะครับ นี่นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนี่ จัด action ท่าบินสวยๆนะครับผมได้ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ สำหรับเจ้า RX-78-2 F00E นั่นเองนะครับนี่ งาน Expo นะครับงาน Expo ก็สำหรับเจ้า RX-78-2 F00/E Gundam ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น Gunpla นะครับผมจากทำบันไดที่ออกมาเฉลิมฉลองนะผมในส่วนของตัวงาน Expo ตัวนี้นะครับผมที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งในส่วนตัวรูปร่างเนี่ยผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันของฟุกุโอกะเล็กน้อยนะครับผมรวมเพิ่มในการเพิ่มในส่วนของตัวแพ็คหลังซึ่งเป็นปีก Feather Unit เข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอให้คะแนนเขาอยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนนะครับผมนี่ก็ถือเป็น Gunpla ตัวนึงผมที่ค่อนข้างสวยและน่าสนใจเลยนะครับผมถ้าใครเป็นแฟนในส่วนของตัว Gundam ปูของเรานะครับผมก็ถือว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของเขานะครับผมยังไงก็ ไม่ควรพลาดทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนของตัวแพ็คหลังตัวเองเนี่ยมันก็มีในส่วนของตัวความสวยงามของ ในส่วนตัวแสงสะท้อนอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผม รวมถึงในส่วนของตัวด้าน thruster ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับนี่ ใครสนใจนะครับผมก็ลองไปดูนะผมในส่วนของตัวเว็บออนไลน์ที่ขายในส่วนตัวแอปส้มหรือแอปม่วงก็ได้นะครับผมเลือกร้านที่น่าเชื่อถือหน่อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับการ unbox และการรีวิว RX-78 F00/E Gundam นะครับผม EX001 Glass Feather Unit ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ยังไงพบกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับทาง iSEEN Channel สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ